น้ำพริกตาแดงแม่เจ้าวอยซ์น้ำพริกตาแดงๆ อร่อยแรงพรีเมียม หอมปลากุเลาเน้นๆ น้ำพริกตาแดงที่แท้ น้ำพริกตาแดงที่ถูกต้อง ถึงเครื่องครบรสแซ่บสุดๆ น้ำพริกตาแดงแม่เจ้าวอยซ์กระปุกละ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท สั่งซื้อความแซ่บได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือผ่านเว็บไซต์ voice t v dot shop ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ก่อนจะไปคุยกันต่อไปที่ Talking Thailand Poll กันหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าจะมีเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันจากที่เราถามเอาไว้เมื่อวานนี้ว่า คุณคิดว่าสถานการณ์ทางการเมืองในวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ถามไว้เมื่อวานนะคะ เหตุการณ์ใดมีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุด เศรษฐาได้เป็นนายก ทักษิณปรากฏตัวที่ดอนเมือง สุเทพรอดคดีทุจริตสร้างโรงพัก คือถามเอาไว้ในในฐานะที่ยังไม่รู้เลยนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น คุณผู้ชมตอบมา สุเทพรอดคดีทุจริตสร้างโรงพัก ซึ่งรอดจริง
อ๋อชัวร์ป้า
มีโอกาสเป็นไปได้มาก
รอดจริง
ซึ่งรอดจริง
ที่สุดอะ รอดจริง
ค่ะอ่ะสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ทักษิณปรากฏตัวที่ดอนเมืองซึ่งมาจริง
โอ้โห
ผู้คนก็
อ่า
ยังน้อยกว่านะ
เชื่อจริงก็มา
เออเศรษฐาได้เป็นนายก
นะ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห นะ
ผู้คนเชื่อน้อยเหรอ
น้อยกว่า น้อยกว่าทั้งสองเหตุการณ์
เออ
ฮะปรากฏว่าได้หมดนะฮะวันนี้
ได้หมด
ก็เมื่อวานผมยังตีความเลยพี่ว่าโอกาสที่คุณเศรษฐาจะได้นี่น่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าว
คือมันมีข่าวลือที่มันสะพัดกันอยู่อีกอีกชุดหนึ่งอะใช่ไหมซึ่งมันก็มองข้ามไม่ได้ไง
อ่ะ
สุดท้ายเหมือนที่ปุณปั้นเล่าหรือเปล่าว่ามันสวิตช์ไปสวิตช์มาสวิตช์ไปสวิตช์มา
เออใช่ไหม
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ว่ากลุ่มพลังประชารัฐอาจจะมีอะไรยื้อกันอยู่ใช่ไหมแต่ว่าที่ปูนปั้นวิเคราะห์เนี่ยเป็นเรื่องสายลุงตู่ซะมากกว่าคือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
พูดง่ายเป็นอดีตทหาร
ค่ะ
อืม
อ่ะส่วนถามวันนี้นะคะอ่ะไหนๆคุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกแล้วอยากให้นายกเศรษฐาผลักดันนโยบายเรื่องใดเป็นอันดับแรก เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น นี่คนโพสต์กันตั้งแต่ช่วงโหวตโหวต
อืม เดี๋ยวนะ
โอ้
มันมีทั้งคนอยากได้จริงกับมีคนแซะก็
แล้วนะ
แซก็มี
มี
อ๋อ
แซะก็มี
มาแล้วมาเมื่อไหร่มากี่โมงมาเมื่อไหร่มากี่โมง
อ่าอะไรประมาณนี้นะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะโอนให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
นะ
เออ
แน่
แก้ปัญหาของแพง
นะ
แก้รัฐธรรมนูญช่วยเหลือเกษตรกรเอาไปโหวตกันนะคะ
อ่าช่วยกันต่อไปนะฮะซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันมีเงื่อนไขของเวลามันอยู่อย่างเช่นกระเป๋าสตางค์ดิจิตอลเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้เลยเพราะมัน
ค่ะ
ไม่ควรรีบนะฮะไม่ควรรีบรู้ว่ารอกันอยู่หรอกแต่ว่าไม่ควรรีบมันควรจะต้องรอแผน
มี ไม่ควรรีบ อืม เพราะว่า มันเรื่องงบประมาณด้วยพี่เพราะว่าประเด็นคือพูดตรงๆอ่ะลุงก็ทำแทบใช้ไม่เหลือแล้วอ่ะ
ใช่ ฮะ
ใช่ไหมฮะในขณะที่มันจะต้องนำไปสู่การงบประมาณเพื่อมาดูอ่ะศึกษาวิเคราะห์ว่ามันจะต้องหาตรงไหนมาเติม
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
แต่ว่าเขาเรียนมาด้านการเงินโดยเฉพาะนะ
อ่าใช่ใช่
อ่า
นี่ต้องถือว่าเป็นพ่อมดด้านการเงินโดยเฉพาะคนหนึ่งเลยนะคุณเศรษฐาเนี่ย
นะ ก็ก็ก็ต้องน่าก็ต้องดูว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะส่วนเรื่องอื่นๆผมคิดว่าที่มันกระทบประชาชนเลยทันทีเนี่ยก็คือกรณีของแพงนะราคาพลังงานอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยซึ่งตอนหาเสียงบอกว่าลดได้ทันที
ทำทันที
อันนี้ต้องมาดูและการศึกษาเรื่องของการทยอยขึ้นค่าแรงจนให้ครบ
ค่ะ
หกร้อยภายในสี่ปีซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะ หกร้อยมันควรจะขึ้นเลยนะ พี่
ขึ้นทันทีเหรอ
คือมันควรจะขึ้นทันทีซะด้วยซ้ำแต่ว่าโอเคผมเข้าใจได้ว่าถ้าผู้ประกอบการไม่ไหวเนี่ย
ผู้ประกอบการไม่ไหวไง แรงต้านไม่อืม
แต่มันต้องขึ้นในตัวเลขที่มันเหมาะสมและมันสามารถที่จะทำให้เขาเรียกว่าอัตราเงินเฟ้อมันวิ่งไล่ตาม
เอางี้เรา
ให้ไม่ทัน กับรายได้ที่มีอยู่
เราเราเราอย่าเรียกร้องเราต้องกดดัน
ค่ะ
กดดัน
ใช่ไหมฮะก้าวไกลเนี่ยเขาเสนอปีแรกสี่ร้อยห้าสิบอ่ะ
อืมทำเลย
อย่างน้อยต้องทำให้ใกล้กัน
อ่า
ใช่ไหมฮะ
หรือถ้าเป็นตัวเลขที่รับได้ก็ทำนะฮะเพราะตอนนี้ผมไปต่างประเทศเพิ่งไปมาเนี่ยพี่ค่าแรงมันขึ้นกันหมด
ค่ะ
ในต่างประเทศคือทุกอย่างเนี่ยมันแพงขึ้นหลังโควิดนะฮะอ่าไม่ว่าจะผมไปอังกฤษมันด้วยเหตุผล Brexit มันทำให้มันมีภาษีจากสำหรับสินค้านำเข้าอะไรต่างๆอ่าเริ่มมีประเด็นปัญหาเรื่องหนี้เสียดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นเพิ่มภาระเนี่ยรัฐก็พยายามที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยการขยับ ค่าแรงในขณะที่พยายามที่จะเสริมแพ็กเกจเนี่ยให้ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อลดต้นทุนการผลิตได้มากขึ้นอะไรแบบนี้คือมันจะต้องคิดเป็นแพ็กเกจให้เป็นระบบแต่เรื่องค่าแรงในบ้านเราเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องขยับ
ค่ะแต่ก็มีคุณผู้ชมในใน YouTube ที่ดูเราอยู่บอกว่าแก้ของแพงก่อนเลยเออ
อ่านี่เรื่องใหญ่
ใช่
นะฮะตามมาด้วยเรื่องของเกษตรเนี่ยผมคิดว่าเรื่องเกษตรนี่มันมี สองสาม เรื่องที่มันจะต้องทำต่อเนื่องหนึ่งคือกลไกของการเปิดการค้าเสรีการเดินหน้าต่างๆคือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยเรื่องงบประมาณเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเรื่องระบบการผลิต
ค่ะ
อันนี้จำเป็นต้องทำทันทีเพื่อแบ่งเบาภาระใช่ไหมฮะตามมาด้วยสองการเปิดตลาดนี่คือสิ่งที่ตลอดระยะเวลาเกือบสิบปีเราไม่ได้ทำการเปิดตลาดการเดินหน้าการแปรรูปการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆที่เราพูดถึงหนึ่งครอบครัวหนึ่งศักยภาพซึ่งมันสามารถจะแปรรูปใช่ไหมฮะสินค้าเกษตรต่างๆเนี่ยให้ไปสู่สินค้าระดับโลกได้ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการทำแต่เป็นสิ่งที่มันต้องเริ่มขับเคลื่อนทันทีเพราะผมเชื่อว่าในบางพื้นที่เนี่ยศักยภาพมีองค์ความรู้มีแต่องค์กรที่จะเข้าไปช่วยผลักดันมันเชื่อมกับโลกเนี่ยมันยังไม่มี
อืม ค่ะ
ตรงนี้อาจจะทำได้เร็ว
คือตอนนี้ถ้าตัดเรื่องดราม่าทางการเมืองออกไปคนก็มีความหวังกับเศรษฐกิจจากพรรคเพื่อไทย
นะฮะ นะฮะก็ก็มีมีคนมีความหวังในหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
สำนักข่าวต่างประเทศก็นำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการเดินทางมาถึงประเทศไทยของคุณทักษิณนะคะก็คือสำนักข่าวต่างประเทศ เอ เอฟ พี เนี่ยก็เชื่อมโยงว่าการเดินทางมาถึงของคุณทักษิณเนี่ยส่งผลต่อการลงมติในที่ประชุมรัฐสภาไทยเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ภาวะจาก ภายหลังการเกิดภาวะทางตันมาหลังจากเลือกตั้ง
นะฮะ นะฮะนอกจากนี้นะครับก็มีการอ้างอิงนะฮะบทวิเคราะห์ของอาจารย์เจตโทนวนิกว่าคุณทักษิณจะได้รับหลักประกันบางอย่าง จากการที่คนของเขาได้เป็นรัฐบาลนะฮะขณะที่กลุ่มผู้ทรงอำนาจเก่านะซึ่งแม้จะไม่ชอบคุณทักษิณเป็นอย่างมากแต่จากการที่พรรคก้าวไกลประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็ส่งผลให้กลุ่มผู้ทรงอำนาจเก่าข้างต้นเนี่ยนะครับต้องกลับมาทบทวนใหม่ว่าหากต้องเลือกระหว่างปีศาจสองตัวทางกลุ่มผู้ทรงอำนาจเก่าก็ต้องเลือกปีศาจอันดับสองมากกว่าปีศาจอันดับหนึ่ง
อ่าฮะก็
โอ้โห คืออันนี้เป็นสำนวนฝรั่งนะเวลาอันนี้แปลมาอีกทีอะ
อ่าฮะ
นะฮะ
อ่าแล้วก็เอพียังเสนอของความเห็นของอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ฮะนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหนึ่งในแกนนำนปช
อาจารย์ธิดา
บอกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเป็นการต่อสู้ระหว่างคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ ซึ่งผลที่ออกมาแสดงว่าคนไทยเปลี่ยนไปแล้ว โดยพวกเขาถึงแม้จะรักทักษิณแต่ก็รักประชาธิปไตยมากกว่า ทักษิณควบคุมพรรคเพื่อไทยแต่เขาก็อาจถูกควบคุมโดยอำนาจอื่นอีกทีหนึ่ง คนเสื้อแดงส่วนใหญ่ยังรักทักษิณเพราะทุกอย่างดีขึ้นในช่วงที่เขาเป็นนายก แต่ในเวลานี้พวกเขาได้เปลี่ยนไปแล้วและพวกเขาต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศ เป็นบทสรุป
นะฮะก็ อาจจะไม่เห็นด้วยทั้งหมดกับอาจารย์ธิดาใช่ไหมฮะเพราะมันมีกลุ่ม voters ที่มันผมคิดว่ามีความหลากหลายอยู่นะ บางคนมองว่านี่คือภารกิจสำเร็จบางคนมองว่าภารกิจนี้ล้มเหลวใช่ไหมบางคนก้าวข้ามไปแล้วอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ไปมากยิ่งกว่าชุดนโยบายในวิธีคิดแบบของคุณทักษิณใช่ไหมฮะคือมันมีหลากหลายมากบางคนคิดถึงเรื่องปากท้องก็มี
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องเจรไนกันในรายละเอียดมากกว่านี้แต่ถามว่าสังคมไทยเปลี่ยนไหมคนต้องการเห็นผมใช้คำว่า quality อ่ะหรือ คุณภาพของประชาธิปไตยให้มันดียิ่งขึ้นประชาชนอยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมืองยิ่งขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็นด้วยว่าปฏิเสธไม่ได้แน่นอนแต่ถามว่านี่คือคำอธิบายว่าคนไทยทั้งหมดเป็นแบบนี้หรือไม่เนี่ย ผมว่ายังไม่อ่ะมันอธิบายไม่ได้ทั้งหมดซะทีเดียว
ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องปัญหาปากท้องหวยได้ทำให้คนพอมีความหวังบ้างไหม
ฮะ นี่สรุปเราจะให้เลขกันเลยเหรอเนี่ย นะแต่แต่สนุกมากคนไทยเนี่ยพี่
คือโอ้โหวันนี้ ใช่
ภายใต้สิ่งเหล่านี้มันมีความสนุกเรื่องนี้อยู่อะ
ตั้งแต่
มันเป็นความสัมพันธ์
ใช่ไหม เออ
เป็นความสัมพันธ์ที่อธิบายไม่ได้แบบหนึ่ง ที่เอาตัวเองเข้ามาสัมพันธ์กับการเมืองผ่านตัวเลข
นี่นั่งไล่กันเนี่ยตั้งแต่เครื่องบินรุ่นอะไรรหัสอากาศยานอะไรทะเบียนเครื่องบินอะไรอายุเครื่องบิน
นะ นะ เนี่ยดูดิ
โหบอกเลขหมดฮะ
กี่ปี รถ Fortuner สี
นี่
ฮะ
ดำที่ไปรับ
ออกจากประเทศ
ตั้งแต่วันเกิดใช่ไหม
ออกจากประเทศปีไหน
เออ อ่า
สองห้าสี่เก้า สองห้าห้าหนึ่งกับประเทศสองห้าห้าหนึ่ง สองห้าห้าหกเอางี้ผมสรุปอย่างนี้
ค่ะ
มีทุกตัวฮะ
<laughs> เล่นยังไงก็
ตั้งแต่ศูนย์ ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า
เล่นยังไงก็ได้ใช่ไหม
ฮะ เอาบอกเลขมาสิเดี๋ยวผมหาให้มีความหมายอย่างไร
นะ เนี่ยความเร็วสูงสุดที่ทำการบินวันนี้เนี่ยห้าร้อยยี่สิบเก้าน็อต
เลขแปด ความเร็วสูงสุดที่ทำการบิน
โอ
อ่า
้
เลขห้าเลขสองเลขเก้ามาแล้วนะ
นะ หรือเครื่องบินเนี่ย Gulfstream จี หกศูนย์ อี อาร์ อย่างเงี้ยคุณจะตีเป็นตัวเลขยังไง
ถ้าเลขแปด ถ้าเลขแปดจะอยู่ที่อายุเครื่องบินแปดปีวันกลับไทยยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ย
นะ นะเออ
อ่า
เออ
เดี๋ยวนะฮะลุงปุ้ยอยู่ไหนครับเราต้องถามลุงปุ้ยของเรา
ถ้าเลขเก้าแตะพื้นสนามบินดอนเมือง
นะ
เก้าจุดศูนย์สอง
อ่า
เอออ่ะความสูงที่บินสูงสุดที่บินจากสิงคโปร์สี่หมื่นฟุต
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
นะ
ไปกัน
ก็สนุกสนานนะผมว่านะ
เออ อ่ะนาฬิกาอาจารย์วิโรจน์พูดไปบ้างแล้วมูลค่าเรือนละประมาณ
เออ นะ
เก้าพัน อ่ะไม่ใช่ อ่าหนึ่งร้อยล้าน
เรือนเรือน เรือนที่สองมั้งเก้าพัน
ส่วน ส่วนเรือนที่เปลี่ยนนะ เก้าพัน
อ่า
ฮะเก้าพันสาม
เก้าพันสาม
นะ นะ
ฮะถ้าแปลงเป็นเงินดอลลาร์จะเป็นราคาหนึ่งนะฮะถ้าแปลงเป็นเงินสิงคโปร์เป็นราคาหนึ่งนะฮะเพราะนั้น
อ่า อีกราคาหนึ่งอ่า
อยากตีเลขอะไรบอกมาเลยเดี๋ยวหาให้ว่าความหมายคืออะไร
เอาให้ถูกเอาให้ถูก
ค่ะต้องเราต้องรอลุ้นงวดวันวันที่หนึ่งใช่ไหม
แต่เคยสัมภาษณ์นะเคยสัมภาษณ์ว่าคุณทักษิณเนี่ยชอบนาฬิกาเรือนไหนมากที่สุดและแกบอกที่แกชอบคือเรือนนี้
ค่ะ เรือนที่ใส่
เรือนสามร้อย
เรือนที่ใส่มา
ตอนแรกใช่ไหม
ล้านเนี่ยเหรอ
ตัวแกรนชาย
สีแดง
นะครับ
ฮะ
สวยนะคะ
ผมก็ชอบครับ
ไม่ไม่ตัวตัวตัวฝั่งขวาฮะตัวฝั่งขวาตัวสีแดงผมมีนะพี่สุวัฒน์ถ้าอยากได้เดี๋ยวให้เลย
อ๋อเหรอ ให้เลยด้วย
เอาไปใส่
ค่ะ อ่าแล้วก็มาถึงอย่างที่เราบอกว่าเรื่องเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องสำคัญที่คนฝากความหวังไว้กับพรรคเพื่อไทย
นะ
วันนี้ ทางด้านของอ่า
แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะเดี๋ยวเดี๋ยวด้วยความเคารพ
สภาพัฒน์ ค่ะ
มันไม่ใช่ทั้งหมดเรื่องเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวคือมันก็มีความพยายามที่จะบอกว่าเอาละเรื่องการเมืองมันก็คงไปโดดเด่นที่ก้าวไกลในแง่ของการเปลี่ยนโครงสร้างแต่เรื่องเศรษฐกิจกลับมาที่เพื่อไทยแล้วมันถูกแบ่งออกจากกันแต่ถามว่าเพื่อไทยมีศักยภาพในการทำได้ไหมทำได้สิ ใช่ไหม
ก็น่าจะดีกว่าเดิมอ่ะ
แล้วถามว่าในแง่ของการแก้รัฐธรรมนูญทำได้ไหมเอาถามจริงในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยฝ่ายค้านต้องช่วยยกมือด้วยเนี่ยถ้าก้าวไกลช่วยมันมีอิชชูที่เห็นพ้องต้องการประชาชนเห็นประโยชน์ก็ขับเคลื่อนได้ ถูกไหมฮะ
คือ
ค่ะ
และอีกหลายๆเรื่องในเชิงการเมืองเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าดูจากการสัมภาษณ์ของของผู้แทนของรวมไทยสร้างชาติที่ไปเจรจาร่วมรัฐบาลอย่างคุณเอกนิตใช่ไหมเอกนัฏ
เอกนัฏ
เอกนัฏ
หรือว่า คนอื่นๆที่เป็นพรรคร่วมที่เข้าไปร่วมกันเนี่ยผมว่าเขาก็ตอบรับเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญพอสมควรเพียงแต่เกือบทั้งหมดล็อกไว้หมวดหนึ่งหมวดสองอันเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอันเนี้ยต้องดูว่าหลังประชุมครม.ครั้งแรกแล้วคุยกันเรื่องนี้จะว่ายังไงในครม.
อืม อืม นะ
ค่ะแต่ที่แน่ๆหุ้นนะคะ เขียวนะวันนี้
ก็วันนี้เขียวฮะเขียวก็น่าจะมีนัยสำคัญชัดเจนจากเรื่องการเมืองเรื่องของคุณเศรษฐาจริงๆมันเขียวมาตั้งแต่เช้าแล้ว
อ่าบวกเลย จริงๆมันขึ้นตั้งแต่คุณทักษิณกลับใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะมันก็สิบกว่าจุดสิบกว่าจุดทั้งวันนะแล้วก็ไปพรวดอีกทีหนึ่งตอนผลโหวตมันค่อนข้างชัด
อ่า นะฮะ โอ้โหสิบเก้าจุดกว่านะ
ก็
แสดงว่าก็
ก็มีผลในทางบวก
ดูมีความหวังจากที่จากที่คาดการณ์ จี ดี พี ของสภาพัฒน์บอกว่าช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด หลังจากนี้น่าจะ
คือ
คือมันเป็นตัวเลขที่มันถูกสะท้อนออกมาว่าตั้งแต่มีการเลือกตั้งเนี่ยตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งเนี่ยรัฐบาลมันต้องปล่อยเกียร์ว่างอันนี้พูดตรงว่ามันไม่สามารถที่จะบริหารจัดการอะไรได้มากแล้วไอ้การดึงมาอย่างยาวนานอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะฮะ พูดตรงอ่ะลุงก็ไม่อยู่แล้วมันจะทำแบบจะไม่ได้อยู่แล้วคงไม่ได้ทำอ่ะครม.มันก็ไม่ได้ทำงานใช่ไหมครับแนวนโยบายหลายเรื่องการใช้งบประมาณหลายอย่างเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนต่อไปได้มันก็ตกนะฮะแล้วมันยังมีประเด็นเรื่องความเชื่อมั่นใช่ไหม พรรคระดับหนึ่งมีปัญหาในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นผลกระทบในด้านลบ
ค่ะ
ใช่คือไตรไตรมาสสองเนี่ยโต
สำหรับ กลุ่มธุรกิจเยอะ
หนึ่งจุดแปด นี่มันระดับโควิดเลยนะ
เศร้ามากนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยพูดตรงสามเขาก็ดีใจกันแล้วว่าสามนี้แบบ
ฮะ
พูดง่ายคือรัฐบาลอ่ะดีใจแต่นักเศรษฐศาสตร์โดยทั่วไปเขามองสามนี้แบบกระจอกมากมันต่ำกว่าศักยภาพมาก
ต่ำกว่าศักยภาพต่ำกว่าศักยภาพฮะ
คือเขาบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็มาแล้วเมืองก็เปิดแล้วหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายแต่ว่า หนึ่งจุดแปด เนี่ยมันถือว่าต่ำ
ใช่ส่งออกติดลบไง
ควรจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ด้วย
ประเด็นคือเรื่องส่งออกติดลบ
เพราะว่า เพราะว่ารายได้หลักเรามาจากการส่งออก
เอฟ ดีไอไม่เข้า อืม
อ่า เอฟ ดี ไอ นี้ไม่เข้ามานานแล้วฮะ
ใช่ฮะเอฟดีไอ
หลายปีแล้ว
เนี่ยคาดว่าจะเข้าหลังจากมีรัฐบาล
ค่ะ
ใช้เวลาหลังจากนั้นก็ใช้เวลาสองปียกเว้นว่าพี่ชูวัฒน์มันมีการเขาเรียกว่ามาขอไว้แล้ว
ใช่เขามาขอไว้ละ
แล้วรอสถานการณ์
ส่วนใหญ่ก็คืออย่างอย่าง section ที่เกี่ยวกับ อี วี อ่ะจะเข้าเพราะว่าเขา
อ่า
ใช้เงินภาษีรัฐไปแล้วในการอุ้มในการซื้อรถ
อืม
อี วี เป็นส่วนลดใช่ไหมแล้วเขามีเงื่อนไขว่าภายในสองปีจะต้องตั้งโรงงานและผลิตเท่าจำนวนที่เขาขายเพราะ
อืม ต้องมาผลิต อืม
ค่ะ
ฉะนั้นอี
นะ
วี คงเข้าแน่ๆหลังจากนี้
นะฮะทีนี้อะไรที่เป็นปัญหาเนี่ยถึงว่าเราโตได้แค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะครับจาก เกียรตินาคินภัทรก็วิเคราะห์เอาไว้นะครับซึ่งจะบอกว่า ปัจจัยนะครับด้านการเมืองนะและความล่าช้าในการตั้งรัฐบาลเนี่ยก็เป็นปัจจัยนะครับมีความ ล่าช้าและส่งผลกระทบต่อนโยบายเศรษฐกิจต่างๆรวมไปถึงการสรุปงบประมาณของรัฐบาลใหม่ที่จะต้องเริ่มต้นการใช้จ่ายใน วันที่หนึ่งตุลานี้นะครับ
แล้วดร.พิพัฒน์เสนออย่างนี้ฮะว่าแบงก์ชาติเนี่ยน่าจะต้องหยุดขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไว้ก่อนรอดูสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจในภาพรวมเพราะว่าตอนนี้ไทยอยู่ในโลกที่มีความแตกต่างกันมากฝั่งหนึ่งก็เงินเฟ้ออีกฝั่งหนึ่งก็เงินฝืด
อืม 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 อ่า
เศรษฐกิจย่ำแย่มันก็เลยทำให้ค่าเงินผันผวนวุ่นวาย
นะฮะอันนี้สำคัญมากนะครับ
อืมค่ะ
เออวันก่อนก็เข้าใจว่ามีอดีตรัฐมนตรีนะฮะอดีตรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็ออกมาพูดแบบนี้เหมือนกัน
ฮะต้องต้องเร่งแล้วที่คือที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าสัญญาณเศรษฐกิจมันมาแล้วแต่ไม่มีใครกล้าพูดไงเพราะกลัวว่ามันจะกลายเป็นประเด็นทางการเมืองเพราะว่าฝ่ายหนึ่งเขาอยากให้รอสิบเดือนใช่ไหม
นะครับ อืม
เขาก็เลยไม่กล้าพูดว่าเศรษฐกิจมันแย่แล้วพอ
ค่ะ
พอไปพูดปุ๊บเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไปไม่รอสิบเดือนอะไรเงี้ยพอตอนนี้ทุกอย่างมันคลี่คลายมันก็เสียงเรื่องเศรษฐกิจน่าจะดังขึ้นเรื่อยๆ
อ่า มันก็ไปต่อ นะฮะ
ค่ะ อ่ะแต่ว่าในส่วนของกระทรวงคมนาคมคุณอธิรัฐรัตนเศรษฐ์นะคะวันนี้มีการ เปิดเผยบอกว่าได้เห็นชอบลงนามเห็นชอบร่างประกาศกระทรวงคมนาคมกำหนดให้ ทางพิเศษฉลองรัฐก็คือรามอินทราอาจนรงค์และทางพิเศษบูรพาวิถีบางนาชลบุรีชะลอการปรับค่าผ่านทางออกไปอีกหกเดือนหรือไปมีผลวันที่หนึ่งมีนาคมปีหน้านะคะจากเดิมที่ตอนแรกจะปรับขึ้นราคาในวันที่หนึ่งกันยายนหรือว่าเดือนหน้านะคะ
อืม อืม นะซึ่งก็จะบอกว่าจะลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนได้กว่า สองร้อยสามสิบสาม ล้านบาทนะฮะ โดยการชะลอหรือปรับขึ้นค่าทางด่วนนะครับเป็นไปตามสัญญานะครับโอนและรับ โอนสิทธิในรายได้ส่วนที่เกี่ยวข้องกับโครงการทางการพิเศษฉลองรัฐและโครงการทางการพิเศษบุรพาวิถีนะครับ กับกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทย นะฮะหรือ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ
ค่ะซึ่งหนึ่งมีนาคมหกเจ็ดจะปรับอัตราเป็นแบบนี้นะคะก็คือ
อืม
รามอินทราอาจนรงค์เนี่ยรถสี่ล้อสี่สิบห้าบาทรถ หกถึงสิบ ล้อหกสิบห้าบาทรถมากกว่าสิบล้อเก้าสิบบาทยกเว้นด่านรามอินทราหนึ่งและด่านสุขาภิบาลห้า
นะฮะ
ห้าขีดสองรถสี่ล้อยี่สิบบาทรถ
นะฮะ
หกถึงสิบ ล้อสามสิบห้าบาทรถมากกว่าสิบล้อเนี่ยสี่สิบห้าบาท
นะส่วนอัตรานะครับค่าผ่านทางพิเศษบุรพาวิถีรถสี่ล้อนะครับกรณีเดินทางไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรจะใช้อัตราค่าผ่านทางเดิมแต่กรณีเดินทางเกินยี่สิบกิโลเมตรจะปรับอัตราค่าผ่านทางต่ำที่สุดคือห้าบาทสูงที่สุดไม่เกินสิบบาทโดยคิดตามระยะทางนะตัวรถหกถึงสิบล้อนะครับกรณีเดินทางไม่ถึงยี่สิบกิโลจะปรับขึ้นห้าบาทแต่กรณีเดินทางเกินยี่สิบกิโลเมตรจะปรับอัตราค่าผ่านทางต่ำที่สุดสิบบาทสูงสุดไม่เกินยี่สิบบาทคิดตามระยะทางส่วนรถที่มากกว่าสิบล้อนะกรณีเดินทางไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรจะปรับขึ้นห้าบาทแต่กรณีเดินทางเกินยี่สิบกิโลเมตรจะปรับอัตราค่าผ่านทางต่ำสุดสิบบาทสูงสุดไม่เกินยี่สิบห้าบาทโดยคิดตามระยะทาง ไอเดียเรื่องของการคิดตามระยะทางเนี่ยพี่ถ้าผมจำไม่ผิดในยุคของคุณยิ่งลักษณ์ตอนที่ท่านอาจารย์ชัชชาติอยู่ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันคือบ้านเราเนี่ยบางจุดเนี่ยพูดตรงนะคนวิ่งสั้นๆเนี่ยเสียห้าสิบบาทนี่ไม่แฟร์
ก็ ใช่
เขาบอกว่าในกรณีเรื่องของการปรับตามสัญญาต่างๆเนี่ยถ้าเพื่อให้มันเกิดความแฟร์เนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าใครใช้ไกลก็จ่ายเต็มตามระยะทางที่มีอยู่แต่ถ้ามันมี exit ต่างๆที่คุณอาจจะใช้ผ่านแค่นิดเดียวอย่างเงี้ย
ก็ควรคิดตาม
ก็สามารถที่จะคิดคิดน้อยลงคิดตามระยะทางอันนี้มันจะช่วยทั้ง ก็เรียกว่าลดค่าใช้จ่ายได้จริงสำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้และหลายคนบอกว่ามันก็จะช่วยให้ พูดตรงๆอ่ะหลายคนที่ไม่ขึ้นทางด่วนเนื่องจากมันตุ้มเดียวบางทีสั้นๆห้าสิบบาทเนี่ยเขาไม่ขึ้นเนี่ยแต่ถ้ามันคิดตามระยะทางได้เขาก็จะมาใช้ประโยชน์จากตัวทางด่วนเนี่ยได้มากขึ้นแล้วมันก็อาจจะส่งผลให้การจราจรเนี่ยมันโฟลว์ได้ดีกว่าเดิม
ใช่ อืม
ครับคืออะไรที่มันเป็นต้นทางจากกรมทางหลวงอ่ะ เช่นสายเก้าอะไรเงี้ยนะสายเจ็ดเนี่ยจะเป็นการคิดตามระยะทางมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ่าฮะ ถ้าระยะทางโอเค
ใช่ไหมฮะ อ่าแต่ว่าทางด่วนขั้นที่หนึ่งเนี้ย ไม่
แฟลตเนี่ยอ่า
อ่าเป็นเหมาจ่าย
ใช่แต่ว่าขั้นที่หนึ่งมันยังดีนะพี่มันยาวไงมันจะมีบางขั้นอื่นๆเนี่ย
อืม
แต่มันเก็บเพิ่มไง
นิดๆยี่ห้าเย็บเย็บสามสิบอะไรเงี้ยเออ
พอไปพอไปถึงขั้นเชื่อมขั้นที่สองประชาชื่นเก็บเพิ่ม
อ่า อ่า
ใช่ไหมพออย่างเงี้ยมันก็
นะ
สรุปแล้วก็คือว่าถ้าเกิดคุณวิ่งจากกลางเมืองไปชานเมืองประมาณหนึ่งร้อยบาท
อืม
อืม
ค่าทางด่วน
ค่ะ
แล้วถามว่าไปกลับสองร้อยบาทนี่มันเยอะนะ
ถ้าวันไหนต้องพึ่งพาทางด่วนทุกวันนี้ก็แย่เหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นบทบาทเรื่องท้าทายฮะเรื่องคมนาคมเนี่ยเพราะว่าจริงๆคนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้แคร์เรื่องทางด่วนมากเท่ากับเรื่องรถไฟฟ้า
อ่า
อ่า
ที่หวังว่ามันจะยี่สิบบาทตลอดสายเนี่ยเป็นนโยบายหลักของเพื่อไทยด้วยนะ
อ่า
ใช่
แต่ว่าดูจะเงียบไปดูไปให้ ดูจะไปโปรโมทเรื่อง wallet มากกว่า
อ่า
ลุ้นด้วยนะว่าคมนาคมจะเป็นของใคร
นะ
ใช่ใช่
นะ
ค่ะแต่ก็มีคุณผู้ชมบอกว่าดีใจนะที่แบบชะลอการขึ้นค่าทางด่วนไปเพราะว่าเขาน่าจะใช้ในส่วนของตรงนี้อยู่
อืม อืม
ขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งเห็นพรรคเพื่อไทยก็ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดอยู่เช่นเดียวกันนะคะเอลนีโญค่ะ
อืม
คือวันนี้ทางด้านของปลัดกระทรวงรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณอภัยสุทธิสังบอกว่า มีการประชุมติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรนะคะยอมรับว่าตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนปีนี้ประเทศไทยเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญอย่างเป็นทางการโดยมีแนวโน้ม ที่ผลกระทบจากเอลนีโญจะรุนแรงขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะคะส่งผลให้ไทยจะมีปริมาณฝนน้อยกว่าค่าปกติด้วยนะคะ
นะฮะโดยรองปลัดกระทรวงเกษตรนี่นะครับยังบอกว่ากรมชลประทานคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่สามสิบห้าแห่งทั่วประเทศเมื่อถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนจะเหลือปริมาณน้ำใช้การได้ สองหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งน้อยกว่าปริมาณน้ำ ที่ใช้ได้นะครับของปีหกห้านะครับถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
ประมาณน้อยกว่าน้อยกว่าปีที่แล้วสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
หายไป นะฮะ
ฮะ สี่เขื่อนหลักนี่หนักเลยฮะบริเวณลุ่มเจ้าพระยานะคาดการปริมาณน้ำใช้การได้จะเหลือแค่
อืม
หกพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งน้อยกว่าปริมาณน้ำใช้การได้ในปีหกห้า
อืม
ราว เจ็ดหมื่น เอ้ย เจ็ดพันหนึ่งร้อย พูดง่ายว่าเดิมมันมี หนึ่งหมื่นสามพัน อ่ะตอนนี้มันเหลือได้แค่
อ่า
หกพัน
นะฮะขณะเดียวกันนะครับศูนย์ติดตามการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรเนี่ยบอกว่าพื้นที่เกษตรได้รับผลกระทบจากภัยแล้งหกหกหกเจ็ดรวมประมาณ สิบหกจุดห้าหนึ่ง ล้านไร่แบ่งเป็นในเขตชลประทานลุ่มเจ้าพระยา ยี่สิบสอง จังหวัด พื้นที่นะครับ เจ็ดจุดสามสี่ ล้านไร่ นอกเขตชลประทานพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดภัยแล้งรวม หกสิบ จังหวัด พื้นที่ เก้าจุดหนึ่งเจ็ด ล้านไร่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่ประชุมจึงพิจารณาแผนงานโครงการรองรับผลกระทบ คือได้แค่นี้บ้านเมืองเนี้ย คือปล่อยเงินออกมาเป็นเบี้ยหัวแตก
ค่ะ
ฮะ
แก้ไขที่ใจกลางของปัญหาเนี่ย พูดตรงยังไม่ได้เริ่มทำในแง่ของการระบบการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบอะนะสุดท้ายก็คิดอ่ะส่งเสริมปลูกพืชทดแทนอาชีพทางเลือกทดแทนการทำนาปรังโดยปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยนะหรือสนับสนุนสมาชิกสถาบันเกษตรกรนะครับกลุ่มเกษตร นะฮะพัฒนาแหล่งน้ำผิวดินน้ำใต้ดินปรับปรุงระบบการกักเก็บน้ำและแผนงานสร้างรายได้หรือลดภาระรายจ่ายของเกษตรกรในพื้นที่ที่ไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะแล้วก็เตรียมการแค่เตรียมการนะฮะจัดการระบบน้ำเพื่อป้องกันน้ำเค็มลุก ในพื้นที่เพาะปลูกพืชเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูงเช่นกล้วยไม้ลิ้นจี่ส้มโอแล้วก็เตรียมส่งเสริมการปลูกข้าวโดยวิธีเปียกสลับแห้งเพื่อการประหยัดน้ำ
อืม นะฮะแล้วก็เตรียมมาตรการบริหารจัดการน้ำอย่างปราณีต
อย่างประณีต
อันนี้ด้วยความเคารพฮะลุงป้อมแกเดินอยู่มาสี่เก้าปีอะรวมๆมาดูเรื่องน้ำเนี่ยโทษมันไม่มีผลอะไรเลยแหละฮะ
ฮะแต่แต่ผมไม่แน่ใจว่าที่ข่าว
นะ และและก่อนนี้คือมันบริหารจัดการน้ำแบบชุ่ยแหละฮะจนมันจะต้องนำมาสู่การบริหารจัดการแบบปราณีต
อย่างประณีต
ใช่จริงๆไอไอไอเดียเรื่องประณีตเนี่ยมีหลายพรรคเสนออยู่แล้วจริงๆพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาทำเรื่องนี้อยู่พอสมควร
เออ
ค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าเออจะเข้าเข้าสอดรับกับแผนของเอ่อข้อเสนอของ เกษตรหรือเปล่า
นะ
นะฮะเดี๋ยวต้องดู
ก็น่าจะ ถ้าจะขับเคลื่อนไป
คืออันนี้ลักษณะดูแล้วมันเป็นเฉพาะหน้าแต่ทีนี้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือว่าการลดเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายที่มันเป็นเบี้ยหัวแตกที่จ่ายกันต่อเนื่องแล้งก็จ่ายทีท่วมก็จ่ายทีเนี่ย มันนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้างซึ่งในระยะกลางและระยะยาวก่อให้เกิดเห็นผลเนี่ย อันนี้น่าจะดีกว่า
ค่ะรอรัฐมนตรีใหม่ซึ่งไม่รู้จะเป็น
ใช่ไหม
ซึ่งน่าจะเป็นกระทรวงที่แย่งกันอยู่
รัฐมนตรีจากไหน ค่ะ
อืม
ระหว่างพลังประชารัฐกับเพื่อไทย
อืม
ข่าวว่าอย่างนั้น
นะ
อันนี้ข่าวแหล่งข่าวจากปูนปั้น
อืม
นะ
ค่ะ
เออ
ก็ว่ากันนะคะแต่ว่า
นะพี่ชูเคยคำนวณกับผมเล่นๆในในมองโลกมองไทยนะ
ค่ะ
ว่าจากไอการบริหารจัดการน้ำเนี่ยซึ่งมันไม่ได้เดินหน้าต่อแล้วตอนนั้นมันเป็นหลักเงินไม่เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
แต่เวลามันเกิดความเสียหายทางท่วมแล้งเนี่ย
รวมกันแล้วเนี่ยมากกว่าเยอะ
มากกว่าเยอะ แล้ว happy ที่จะให้มันเบี้ยหัวแตกอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
พอได้แล้ว
อืม
นะแต่ไม่ใช่ว่าปีนี้ไม่ช่วยเขานะเฉพาะหน้าช่วยแต่โครงสร้างมันต้องเดินหน้าต่อด้วย
ตั้งความหวังและอยากเห็นอะไรใหม่ๆที่ไม่ได้เป็นระบบข้าราชการเหมือนเดิม
อืม นะฮะ
นะคะประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบกัมพูชาก็ได้พร้อมๆกัน
อืม
นะคะ
นะนายพลฮุนมาเน็ตใช่ไหมแกเป็นนายพลใช่ไหมครับพลเอก
ค่ะ
พลเอกครับพลเอก
ขออภัยพลเอกอ่า
พลเอกค่ะลงมติด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นนะคะสำหรับสสกัมพูชารับรองให้พลเอกฮุนมาเน็ตบุตรชายคนโตของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนที่กำลังจะพ้นวาระเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของกัมพูชา
อืม
หลังจากที่เปิดประชุมไปไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะอายุ
อืม
สี่สิบห้า ปีค่ะได้รับการสนับสนุนจากสสในสภากัมพูชาทั้งหมดที่ลงมติ หนึ่ง ร้อยยี่สิบสาม เสียงเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่
นะฮะโดยคุณฮุนมาเน็ตเนี่ยนะฮะพลเอกฮุนมาเน็ตบอกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันประวัติศาสตร์ของราชอาณาจักรกัมพูชาเพราะนี่คือการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองอย่างสันติ โดยคุณฮุนมาเน็ตนะฮะได้ครองอำนาจสืบต่อจากฮุนเซนผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นผู้นำกัมพูชามายาวนานถึงสามสิบแปดปี น่าจะเป็น
สามสิบแปด
เปลี่ยนผ่านอย่าง
แชมป์นะ
ปี
สันติ
เป็นผู้นำสันติโดยการ
การสืบทอดให้ลูก
ส่งให้ลูก
แล้วไปยุบพรรคอื่นๆอะไรเงี้ยนะฮะไม่นะ
ค่ะ
นะแล้วก็
อ่ะก็ลงทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชกฤษฎีกาแต่งตั้งครม.ชุดใหม่แล้วด้วย
นะครับแล้วก็
ครับแล้วก็ต้องดูบทบาทของคุณฮุนเซนด้วยนะฮะก็เข้าใจว่าจะไปนั่งเป็นองคมนตรี
อืม รัฐมนตรีอาวุโสอะไรเงี้ย
และเป็นประธานวุฒิสภาด้วย
องคมนตรี นะฮะ
และพร้อมจะกลับด้วยถ้าเกิดคุณมาเนตทำอะไรผิดพลาด
นะฮะก็น่าสนใจนะนี่มันเป็นโอ้ยนี่มัน
อ๋อ ดูครม.
ครม.ลูกหลานเลยนะเนี่ย
ชุดใหม่
ฮะ
นะฮะโดยเขาบอกสำหรับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ปรากฏว่ามีรองนายกรัฐมนตรีสิบคนและรัฐมนตรีอาวุโสและรัฐมนตรีอื่นอีกสี่สิบคนตำแหน่งสำคัญสำคัญก็มีคุณเตียเซฮานะบุตรชายของพลเอกเตียบันนี่เราคงก็ได้ยินชื่อนะโด่งดังนะรองนายกรัฐมนตรี
ฮะ กลาโหมตลอดกาล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับนายซาโซกานะครับบุตรชายของนายซาเข่งรัฐมนตรีความมั่นคงภายในของรัฐบาลชุดก่อนดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีความมั่นคงภายใน นายซกเจนดาโซเฟียนะฮะดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีคณะ และควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศนะฮะ
อืมนะคะแถลงนโยบายให้คำมั่นจะรักษาสันติภาพและความมั่นคงของกัมพูชาย้ำเรื่องการจัดทำแผนเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในกัมพูชาแล้วก็บอกว่าพวกเราจะต้องเดินหน้าปฏิรูปประเทศซึ่งเขาจะทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถนะคะ
อืม อืม นะ
เออ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของกัมพูชาเปลี่ยนแปลงไหม
ก็
ก็
ต้องจับตาว่าแรงกระเพื่อมภายใน
อันนี้เขาบอกเป็นลักษณะพิเศษ อย่างหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในการเมืองในภูมิภาคนี้คือลูกหลานนักการเมืองสามารถ return กลับมามีบทบาททางการเมืองได้
ค่ะ
มาโกสอย่างเงี้ยใช่ไหมลูกก็กลับมา ในขณะที่อากิโน่ใช่ไหมก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีสภาวะของการที่ลูกหลานต่อเนื่อง
แต่นั้นมันจะมีการกลับมาแบบผ่านการเลือกตั้งไง
อ่ะผ่านอันนี้ก็ผ่านการเลือกตั้ง
ไม่กล้าพูด
ค่ะก็ได้เห็น
ใช่ไหม
การเมืองไทยควบคู่ไปกับการเมืองกัมพูชาด้วยนะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็คงต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวในการตั้งรัฐบาลตั้งครม.ต่างๆว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยรวมกับพรรคอื่นๆอีกสิบพรรคนะคะตอนนี้หมดเวลาของ
นะ
Talking Thailand แล้วค่ะเราสามคนพร้อมทีมงานลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ